โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำ เครื่องดนตรีฟอร์เคสตราอีก 4 ชิ้น ที่สามารถ ทำได้ใน 10 วัน ก็จะมีเครื่อง เปียโน ฟลุต ฮาร์ป แล้วก็ไวโอลิน เป็น 4 ชิ้นที่ต้องทำ10 วันถึงจะได้ ตัวนี้มา หยาดน้ำค้างเปี่ยมรอยยิ้มพวกนี้ โอเคก็ เริ่มกันที่ชิ้นแรกเป็นเปียโน แนะนำให้ทำตามนี้นะ ก็คือ เรียงลำดับไปตามนี้ จะได้ยินเสียงไก่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้อัดตอนเช้า ไก่มันตื่นแล้ว ก็กด mark NPC มา มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ จะมีเครื่องดนตรี 2 ชิ้นที่ต้องไปรับที่ NPC ตัวนั้นก็คือเปียโนกับฟลุต จะเป็นที่เดียวกันก็คือ NPC ตัวนี้ โอเค ไปกันเลย โอเค เราก็มาถึง NPC ที่จะมารับ quest แล้วนะ ก็กดรับ quest ได้เลย จะมี 2 quest น้ำค้างเปี่ยมรอยยิ้มแห่งป่าไม้กับน้ำค้างเปี่ยมความมุ่งมั่นแห่งกลางวัน รับมาทั้ง2 quest เลย โอเค ก็จะมี quest หนึ่งให้เราส่งไข่ทองคำ ก็คือน้ำค้างเปี่ยมความมุ่งมั่นอันนี้ ไข่ทองคำจะอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ที่เจ้าห่าน แล้วก็มองหาไข่บนพื้น อันนี้ แล้วก็กด R อุ้มขึ้นมา แล้วก็อุ้มไปให้ NPC อ้อลืมบอก quest ตรงนี้ไม่ต้องรวมตี้ก็ทำได้นะ โอเค ก็กดส่ง แล้วก็กดเล่นดนตรี ก็เสร็จแล้ว กดออกได้เลย กดออกแล้วก็กดส่ง quest แล้วก็จะได้มาอีกหนึ่งอัน ส่วนอีก quest หนึ่งเราจะต้องไปตีโพลี่ 250 ตัว กด mark แล้วก็ไปได้เลย หลังจากที่เราตีป่าโพลี่ไปแล้ว ครบไปแล้ว 250 ตัว เราก็กดคลิกขวา mark ที่ quest แล้วก็ขี่ม้ากลับไปส่ง quest เพื่อ รับน้ำค้าง อีกอันหนึ่ง ถึง NPC แล้วเราก็ ส่ง quest ได้เลย เรียบร้อย เราก็จะไปที่ quest ที่เหลืออีก2อันก็คือ ฮาร์ปกับไวโอลิน กดยืนยัน NPC เปิดขึ้นมาดู จะเป็น NPC ตรงนี้เป็น NPC ตัวเดียวกันเลยทั้ง2 quest แล้วก็ขี่ม้าไปเลย ก็ ถึง NPC ตัวสุดท้ายที่จะทำของวันนี้แล้วก็คือ NPC ตรงนี้ แล้วก็รับ quest มาเลย2 quest โอเค quest แรก แล้วก็ quest ที่2โอเคเดี๋ยวจะอธิบาย quest ให้ฟังก่อนนะ quest อันนี้ น้ำค้างเปี่ยมความปรารถนาแห่งกลางคืน สำหรับทำไวโอลิน ก็ เขาจะให้เราไปเก็บรวบรวมดอกเดลโลเทีย10ดอกกับตัดกิ่งไม้หนาม10ต้น ต้องให้ได้10ท่อนน่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะทำเก็บไว้ไม่ได้นะทุกคนเราต้องไปทำ quest รวบรวมทุกวัน เดี๋ยวเราจะบอกแหล่ง ที่หาประจำใกล้ๆง่ายๆให้ ส่วนอีกอันนึงเป็นน้ำค้างเปี่ยมความทรงจำแห่ง ดวงดารา คืออันนี้เราจะต้องไปทำ quest รายวันของเมืองตรงนี้โอดีเลทา โอดาเซีย เราต้องทำ quest เราเอาตัวละครไหนของเราก็ได้ หรือว่าตัวละครที่เรามีอยู่แล้ว ที่มันเสร็จ quest หลักไปถึง นี่โอดีลิทาตรงนี้ ต้องทำเสร็จ หรือไม่ก็ทำให้คุยกับเจ้าหญิงได้นะ ถ้าไม่มีก็ถ้าเราเอาตัวอื่นเสร็จ quest นี้ไปแล้ว เราไม่ต้องทำของน้องชายก็ได้ เราสามารถเอาตัวนั้นอะมาทิ้งไว้ที่นี่โอดาเซีย หรือว่าเป็นตัวโคลนของน้องชายก็ได้ เพื่อที่เราจะได้เอามาทำ quest รายวันในเมืองนั้นแทน แล้วมันก็จะได้เหรียญตามา จะได้เหรียญตามาสำหรับส่งมอบ มันจะส่งมอบเหรียญตาโอเจอก้า 5 อัน กับน้ำยาเดโลเทีย น้ำยาเดโลเทียนี่เรา ซื้อในตลาดเอาก็ได้ 5 อัน 10 วันก็ 50 อัน เราซื้อไว้เลยก็ได้ โอเค เราจะไปทำทีละ quest ไปทำเป็น quest รายวันก่อนละกัน เดี๋ยวเอาตัวละครอีกตัวละครหนึ่งมาทำ เป็นตัวละครที่เสร็จ quest ไปแล้ว หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวมาแล้ว เราก็เริ่มทำ quest ได้เลย อันนี้เป็นตัวละครที่เดิน quest โอดิลิทาไปแล้วส่วนหนึ่ง เนี่ยเดินไปแค่เนี้ยถึงแค่ตรงเนี้ยแล้วก็หยุด เพราะว่าเราจะทำ quest รายวันได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะแนะนำ quest รายวันของ NPC แต่ละตัวที่มันทำง่าย 5 ตัว จะได้ไม่ต้องไปทำนอกเมืองทำเสร็จในนี้เลย ก็จะมี quest ของตัวนี้ โดโลแลน โดโลแลน เราก็รับ quest อันนี้มันจะให้เราไปคุยกับ NPC ตัวอื่น คุยกับ NPC ตัวนี้ คุยนะคุย โอเค แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้แค่คุยนะ เรียบร้อยแล้ว quest เสร็จแล้วเราก็ไปส่ง quest quest ที่2ที่จะให้รับก็คือ quest ตรงนี้ NPC ตัวนี้ ชื่อว่าโลเบเนีย แล้วก็กดรับ quest ได้เลย ก็คือเราต้องไปเก็บรวบรวมดอกเดลโลเทีย 5 ดอก แล้วก็ส่งมอบให้เขา ดอกเดลโลเทียเราก็หาได้ง่ายๆเลยในเมืองนี้ อันนี้มีไหม อันนี้ไม่มี นี่เก็บตรงนี้ก็ได้ นี่ดอกเดลโลเทีย ก็เก็บได้เลย 4 ดอกแล้ว อันนี้เราก็จะเก็บดอกเดลโลเทียไปเผื่อ 10 ดอกของ quest อันนี้เลยนะ เราก็คือต้องเก็บทั้งหมด 15 ดอก 6 แล้ว 12 ขาดอีก 3 ดอก โอเค เก็บเสร็จแล้ว เราก็เอาไปส่ง quest รายวันตรงนี้ก่อน เรียบร้อย เราก็จะได้อันนั้นมาอีกอันหนึ่ง quest ที่3 quest ที่3จะอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้ ขึ้นมาแล้วก็คุยกับ NPC ตัวนี้ แล้วก็ขึ้นหลังคา ไปซ่อมหลังคา แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็มาส่ง quest ได้มาทั้งหมด 3 อันแล้วไปรับอันที่ 4 อันที่ 4 จะอยู่ที่ NPC ตัวนี้ quest ยืมหนังสือ แล้วก็ ไปหา NPC ส่งหนังสือตัวนี้ได้เลย กดวิ่งไปเลย แล้วเราก็มาถึง NPC สำหรับเดิน quest ตัวนี้ เรากดสนทนา มันก็จะเสร็จภารกิจนั้น แล้วเราก็รับ quest ของไอตัวนี้มาเลย เป็นอันที่ 5 เราก็ทำ quest ตรงนี้ แล้วก็ไปอันนี้ โอเค แล้วก็อันนู้น เสร็จแล้วเราก็มาส่ง quest ของตัวนี้ก่อน แล้วเราก็กลับไปส่ง quest ของไอตัวนี้ โอเค พอถึง NPC ตรงนี้เราก็กดส่ง quest เราก็จะได้มาทั้งหมด 5 อันกับอันนี้ 10 อัน แล้วก็เอาไปใส่คลังไว้ คลังเก็บของก็เราก็ใส่ 10 อัน 5 อัน แล้วเราก็เปลี่ยนกลับไปน้องชายของเราได้เลย หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวกลับมาน้องชาย แล้วก็กดเปิดคลัง แล้วก็เอามาใส่ที่ตัวน้องชาย ของเต็ม เอาของไปเก็บตลาด แล้วก็คุยกับตลาด แล้วก็เอาของไม่จำเป็นเก็บ แล้วก็เอาน้ำยาเดลโลเทียออกมา 5 อัน น้ำยาเดลโลเทีย น้ำยาเดลโลเทีย อยู่ตรงไหน นี่ น้ำยาเดลโลเทียออกมา 5 อัน โอเค แล้วเราก็กลับไปที่ NPC เดี๋ยวระหว่างทางจะชี้ให้ดูพื้นที่ที่ใช้ตัดกิ่งไม้หนาม โอเค เปลี่ยนเป็นขวาน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขวาน กิ่งไม้หนาม กิ่งไม้หนาม ขับออกมาจากตลาดตรงนั้น อยู่ตรงนี้ ลงมาจากม้า แล้วก็ไปทางนี้นะ แนะนำว่าให้ลงทางนี้นะ เพราะว่าถ้าไปทางนั้นจะไปเจอกับ หมาป่า แล้วมันก็จะกัดเรา นี่กิ่งไม้หนามต้นแรก เปลี่ยนเป็นขวาน แล้วก็สับมัน ได้มา3ต้น เอา มากัด เอาช่องว่างน้อยเกิน เดี๋ยวเก็บเพิ่ม เปิดคลังตลาด เก็บอันนี้แล้วกัน ก็ ไม้สูง โอเค เก็บ ได้4เป็น7ใช่ไหม เราก็มาตรงนี้ ลงมาข้างๆ ตรงนี้ต้นหนึ่ง เอ มีไม้อะไรกิ่งไม้น้ำ ไม้สูงทิ้งไปเลยละกัน โอเคได้แล้ว นี่ได้ครบแล้วนะ บางทีมันจะได้ไม่ครบ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูอีกต้นหนึ่ง ถ้ามันได้ไม่ครบเราก็จะหายากนิดนึง แถวนี้มันไม่ค่อยมีกิ่งไม้น้ำ อีกต้นหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ เราต้องขับไปแถวนู้นก่อน อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถ้าข้างในหาดอกไม้ไม่ได้ก็ออกมาหาข้างนอกได้นะ ข้างนอกก็เยอะอยู่ แต่จริงๆข้างในก็เยอะแล้วอะ ข้างในมันก็เก็บได้หลายที่อยู่ในเมือง อ่ะ ช่องว่าง ไม้ซุง ก็เก็บตรงนี้ต้นหนึ่ง ในกรณีที่เก็บตรงนั้น3ต้นแล้วไม่ครบ10กิ่งอะนะ โอเค เราก็ไปส่งเควสได้เลย ส่งมอบ4อย่าง โอ้ มันไม่มีช่องว่าง ของเต็ม แย่แล้ว อันนี้อะไรนี่ เก็บวิญญาณ นี่ทิ้งแล้วกัน ของเต็ม แผ่นไม้ ไม่เอา ขยะไม่เอา อ่ะลืมขาย มันขายได้นะ แล้วเราก็กดส่งได้เลย โอเค แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อย สำหรับ 4 เควสวันนี้ก็จะได้เพิ่มมา ก็เก็บให้ครบ 10 อัน แล้วก็ซื้อของตามที่เราแปะไว้ข้างล่างเลย ของเครื่องดนตรี 4 ชิ้นนี้ หรือไม่ก็ที่เราซื้อมาอยู่แล้ว รอบแรกทีเดียวที่เราเขียนไปว่าต้องซื้ออะไรบ้างแบบรวมๆ ก็เอามาคราฟได้เลยหลังจากครบ 10 อัน ก็ให้ทำแบบนี้นะทุกคน มันจะง่ายกว่า อย่างที่บอกว่ามันจะมี quest ตัดต้นไม้กับ quest รวบรวมเนี่ยเราต้องทำทุกวัน ตัดต้นไม้กับเก็บดอกไม้ เราจะไม่สามารถเก็บเผื่อไว้ได้ แต่ว่าถ้าใครมีเวลาว่าง ไม่อยากเดิน quest รายวันของเมืองโอดิลิชาบ่อยๆ ก็ทำ quest รายวันของ NPC ตัวอื่นๆที่มันทำได้ เข้าไปด้วยก็ได้ แล้วก็เก็บไว้ใช้ทีเดียวได้ไม่ต้องมาเดิน quest แบบนี้ทุกวัน แต่บาง quest ของ NPC อ่ะมันทำยาก หรือไม่มันก็แบบมีขั้นตอนในการทำเยอะกว่า ก็เลยไม่แนะนำให้ทำแบบนั้น เพราะว่า quest ที่เราแนะนำไป 5 quest ตรงนั้นมันทำง่ายที่สุดแล้ว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วได้มาแล้ว 5 อัน ก็วันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ 4 ชิ้น เรียบร้อย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ